ครับบรรยากาศนะครับ
อันนี้จังโลบ่
เขามาขายหลายๆนะครับพู้นครับเห็ดนะครับเห็ดกำลังออกช่วงนี้ฝนตกนะครับ3-4มื้อมื้อหั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ด เผิ้งเห็ดหยังนะครับผม เห็ดเผิ้งเห็ดอัน อิหยังล่ะ เห็ดระโงกครับหลายๆนะครับผมอยู่แถวๆช่องเม็กก่อนสิไปทางช่องเม็กนะครับฝั่งทางนั้นก็มีนะครับทางพู้นนะครับ ทางพู้นก็มีฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นช่วงเทศกาลเห็ดพอดีหลายๆมื้อนี้ครับผม ครับฝนตกก็เลยเอามันเอาใส่กันนะครับผม ครับพอดีมาช่องเม็กกับโขงเจียมนะครับพอดีพ้อเห็ดนะครับทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้นะครับผม
เห็ดปวกเด้อค่ะเด้อเห็ดปวกเห็ดละโงกค่ะ
เห็ดระโงกเห็ดปวกครับหลายๆนะครับผม
โอ้มันหันไปโลกเพิ่ง
ครับ
เห็ดแดงค่ะ
โอ้เห็ดหลายแรง
แดงค่ะ
อันนี้เห็ดผึ้งเหลือง ถุงจักบาทบ่นี่เพิ่นว่า
เห็ดละโงกเหลืองกิโลละ250 ค่ะ
อ๋อครับ
จักจานก็ได้มีใส่ เอาไปอยู่บ่ดาวจาน
หลายแรง
กูจะจานมาอยู่
ตลาดเห็ดครับมื้อนี้มาเที่ยวตลาดเห็ดหลายช่วงนี้เห็ดหลายๆ
กินข้าวเด้อค่ะ
ครับผม
เห็ดปวกนี่130ค่ะม้วนนี่ถุงละ100
อืม
เห็ดปวกค่ะ130ถุง
เห็ดปวกก็มีนะครับ
ป้ากินอยู่บ่เฮ็ดปัว กินอยู่บ่เฮ็ดปัวแม่ถาม
จั่งว่านี่แหล้ว
อัน เขาเก็บนี่เก็บมาจากป่าเด้เนาะบ่แม่นป่ายางเด้เนาะค่ะ
แม่นค่ะบ่มียาค่ะ
<laughs> ถุงจักบาทเพิ่นเห็ดปวกเพิ่น
อันนี้230
อืม
ครึ่งโล
ปวกอิหยังเพิ่นบ่นี่
บ่รู้
ตัวนี้ 108
อันนี้ขายจั่งใดคะ
กำละหา
เอาสองกรัมบ่ค่ะ
เออเอาทีละ
นี่ออกแอบนึง
ซื้ออันนี้ละก่อน ซื้ออันผักติ้วนี่ละก่อนเนาะ
ซื้อผักติ้วได้ก็ซื้อเฮ็ดมันคนละ
<laughs>
เอารถได้อยู่ค่ะ ซื้อผักติ้วได้ก็ซื้อเฮ็ด
<laughs> เผิ้ง <laughs> เงาะ <laughs> บักเงาะก็มี เออ อืมเออบักเงาะก็มี
ป้าจะกินเป็นอยู่บ่เฮ็ดเผือกเฮ็ดอิหยังเกาะเฮ็ดอิหยังเกาะ
อิหยัง
เฮ็ดผึ้งแดงแล้วว่าเราบ่เคยเห็น
เผิ้งอิหยัง เคยกินแต่เผิ้งอีตัน
อันนี้220ค่ะบ่ซอยได้บ่
อืม
อืม
นี่ก็คือกันนี่ค่ะ
แต่เผิ้งอีตันเคยกิน
สองจวนเขาค่ะนะ
อืม
อันนี้โลหนึ่งบ่คะหรือจั่งใด
ค่ะ
ตังทอนค่ะ
งามๆค่ะนี่ใสๆค่ะ
อืมอืม นี่ครับ รถมาจอดซื้อเห็ดกันหลายๆนะครับผม โอ้ <laughs> ซื้อดอกงามๆครับนี่
ค่ะตัวนู้นเป็นคัดแล้ว
นี่ครับ เห็ดทั้งนั้นเลยครับเห็ดประมาณนี้ ฮะ
มาเบิ่งข้างในก็ได้ค่ะ
อุ้ยคือได้หลายครับฉบับนี้ แต่เพิ่นแยกเนาะแยกว่าเห็ดอะไรเป็นเห็ดใดเนาะละโงกเหลือง
คัดค่ะคัด
คัดครับ
ใครเคยเงี้ยหนูก็คัดเบิดแล้วค่ะปลอดภัยแล้วค่ะ
บ่ต้องย่านครับ
เพราะว่าเฮ็ดต้องคัดซะก่อนนะคะที่เราใส่ถุง
บางเทื่อผู้ซื้อก็บ่ค่อยรู้
ผู้ค้าผู้ซื้อบ่ฮู้เรื่องก็สิเบื่อเลยเนาะ
แต่ว่า
แม่นค่ะ หนูนี่สิคัดก่อนตลอด
ก็บ่ชำนาญอุ้ยหลายหลายครับ
ขอโทษค่ะพี่
เป็นการสอนนำเพิ่น <laughs> นี่ครับเห็ดนี่ตัวนี้ถุงบักใหญ่หนึ่งครับอุ้ยหลายแฮงครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนำแหน่เด้อครับ
เดี๋ยวเอาให้เล่าเอาให้เล่า
ตัวนั้นเห็ดเผิ้งอิหยังบ่นั่น
เราเอาสอดดอกมัน
บ่ตัวนั้นเหลืองแน่เนาะ
แม่นค่ะ
เห็ดเผิ้งอันเหลือง
อุ้ยไข่มัน
โอ้จักบ่จักเอาบาดนี้บัดนี้ว่าแม่นเห็นอัน
นี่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 
ว่าแม่นเก็บเอาอยู่ในป่าโลดบาดนี้
มาเก็บเอาเลยนี่เพิ่นให้เก็บเอานี่
เก็บเลยเก็บเลย
กำลังมาใหม่ๆ
นี่เพิ่นเฮาก็เก็บออกมาโรย
พู้นครับกำลังมาใหม่ๆ
เอาส่วนดอกมัน
ตรงนี่ เนาะอุ้ย ข่อยบ่ค้านหยังพี่น้องข่อยค้านล้างข่อยล้างบ่เป็นล้างนี่ข่อยบ่ได้กินเลยเออ
แต่มื้อคืนก็แกงนั่นล่ะมื้อคืนนี้
หน่อยโพดแล้วค่ะเราเอา
หลายแรง
ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยนี่นี่นี่เดี๋ยวให้แม่น้อย
พู้น เอิ้นกันมาเบิ่งเห็ดแล้วบาดนี้หลายแรงบาดนี้ครับโอ้ยนะครับผมเชิญ
นี่มาเบิ่งนี่
เอาใส่
ชวน
พี่หนูเลือก
เห็ดเผิ้งเหลืองเผิ้งขาว
เอาใส่ เอาใส่อีกนะคะ
ไป
<laughs> นี่ครับแถวๆอัน ทางไปอันช่องทางไปอันโขงเจียมครับเพราะว่ามาแต่ช่องเม็กเมื่อกี้ทางช่องเม็กก็มีบ่หลายนะครับทางถนนแต่ตรงนี้จะหลายนะครับ
ดอกไข่ค่ะเนี่ยนี่เป็นดอกก็เหรอค่ะ
โลจังไดค่ะนี่
นี่ตัวเห็ดเผิ้งเหลืองเห็ดเผิ้งเหลือง
มึงพี่น้อง
สองสามค่ะไข่สองขีด
ละโงกเออละโงกเหลืองละโงกเหลือง
สองสามเอาดีค่ะ
ครับโอ้
ให้โอกาสเลือกเอง
เทิงหน่อไม้เทิงหยังนะครับ
อนุแพ็คแล้วว่ามีติดเดือ
น่าจะได้หลายโลอยู่เพิ่นว่าครับฝนก็ตกพอดีนะครับ พู้น ฝั่งทางพู้นก็ มีคือกันครับจะบ่หลายคือฝั่งทางนี้นะครับโอ้ยเทศกาลเห็ดนะครับผม
โอนอยู่ค่ะ
โอนก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาลายอยู่ข่อยเดี๋ยวมาลายอยู่
บ่เพิ่นว่ากำหนด1,000ไปอั่นค่าน้ำมัน 700 เอาบ่
มันเลยพัน ซื้ออันกัน
ไปเที่ยววัดภูปัง
แต่ซีโร่เรามานั่งร่วมทั้งหมดมันได้ซีโร่
ตามมันก่อน
อืม
ถ้ามันบ่ถึงก็จึงเอาให้เราอีก
โอ้ยงามแรง
แค่ไปทุ่งละ 2 ลูกค่ะยังมาทันถึง2 ลูกเลย
โอ้ยได้เห็ดหลายปานนี่มาซื้อบังเงาะซอยเนี่ยค่ะ
นะครับ <laughs>
เจแม่นอัน
ผ่านก่อนแม่ผ่านก่อนเดี๋ยว
แม่ค้ามาขายบักเงาะ
เดี๋ยว
ขายเห็ดแล้วก่อน
ก็มี
อันบักเงาะหลายหลายจนว่าโอ้
<laughs>
ยเศร้าเก็บมาซะก่อนแน่ว่า
อืม
ไปแล้วไปเก็บคือไปแส่เขียน
<laughs>
อัน
แล้วเนี่ย
ลูกกับหลาน เก็บหยังก็เก็บเอาแถเอาว่าข่อยจนว่ามึงเศร้าเก็บซะก่อนกูสิไปหาเลาะขายซะก่อนไปว่า
ร้อนสูงกว่า
หลายทุกหลาย
เพิ่นว่าแต่
อันนั้น
เห็ดระโงกขาว
สุดยอดความแซ่บอยู่กับเห็ดละโงก
คนคนก็บอก คนคนก็มักละโงกเหลือง คนคนก็
เรื่องหอมมันสู้เห็ดละโงกขาวบ่ได้
น่างามๆ นั่นแหละ ให้หนูเนี่ยไปหยังนี่ ห่วย
เลยจะเลยงบเด้ เลยงบ
จะเลยงบเลย
เลยงบ 1,000 เพิ่นว่า แต่ค่าน้ำมันก็ 700 เลยเด้นี่ ไปซื้ออะโวคาโดได้เบิดจักโล 4 โล
ซื้ออะโวคาโดก็เบิดเป็นพันแล้วจ้ะ
นี่ดอกมากับกี่เพิ่นเอาไปยังดอก
เดี๋ยวขอหัวลูกเลย
ถึงแล้วบ่
โอ้ย
งาม
มา มา
บ่ต้องไปเก็บอยู่ป่า มาเก็บอยู่
ถึงบ่
ถึง ถึง ถึงแล้วค่ะ อากาศอยู่เลยๆ
โอ้ย ขอบคุณหลาย
ตัวนี้เอาก่อน
มันไงนะคะ ไปไกลเด้อ เพราะว่าเออจะไปภูปังอีก เออจะกลับบ้าน เพราะว่าบ้านอยู่อำเภอเดช
บ่ ครับ ได้ประมาณ 4 โลครับ สองถุงใหญ่ๆ ครับ ไปฝากพี่น้องนำเนี่ย คือคิดว่านะครับ ครับผม
เราอยู่ในอำเภอเดช
หน่อไม้ก็บ่เอาบ่ค่ะ 20 บาท อะไรค่ะ
นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ วันนี้มาเลือกกันเห็ด โอ้ ครับ แต่บ้านจักโลนี่
4 โล
โอ้ย